ทำลาบหมูกันค่ะ ใช้หมูสับ ผักชีต้นหอม หัวหอมนะคะ แล้วก็ผงลาบแบบสะดวกค่ะ ซองเดียวจบนะคะ ลวกหมูให้สุกค่ะ แล้วก็ใส่ผงลาบไปซองเดียวเลยค่ะ จะเป็นลาบหรือน้ำตกก็ได้นะคะ หมูสับหมูชิ้นก็ใช้ได้หมดค่ะ ผักตามชอบค่ะ ซองเดียวจบเลยนะคะ รสออกเปรี้ยวเผ็ดแล้วค่ะ ถ้าใครชอบรสจัดก็ปรุงเพิ่มไปเลยค่ะ แต่มีติดบ้านไว้หนึ่งซองสะดวก เวลาหิวๆ รีบร้อน ไม่อยากรอนานก็ช่วยได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินอยู่นะคะ ซองเดียวจบ พร้อมทานค่ะ ไม่ได้หุงข้าวเหนียวนะคะ เลยทานกับข้าวสวยก่อนค่ะ อิ่มแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ